วันนี้ดิฉันอยากจะบอกว่าจะมาพูดเรื่องของพรรคเพื่อไทย ใครที่เป็น voter พรรคเพื่อไทยหรือสนับสนุนพรรคเพื่อไทยวันนี้ดิฉันเชื่อนะคะว่าทุกคนเริ่มจะแบบอุ่นใจแล้วหลังจากที่เราเจอกระแสว่าพรรคจะต้องสูญพันธุ์เราเจอกระแสว่าพรรคเพื่อไทยไม่ไหวแล้วเลือดไหลออกจะหมดตัวแล้วนู่นนี่นั่น อยากจะบอกค่ะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยอยู่ไม่ได้ไม่มีพรรคไหนอยู่ได้ล่ะค่ะพรรคที่ยืนหยัดซดกับเผด็จการมาโดยตลอดตั้งแต่ปี 44 ในตอนที่เป็นรัฐบาลก็ไม่ได้ราบรื่นอะไรนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยท่านดร.ทักษิณเก่ง แล้วก็นโยบายของ พรรคไทยรักไทยเนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยนะคะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย คือพรรคนี้มันมายังไงวะ คือตั้งไอ้เรื่องพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านอะไรเหล่านี้คือต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันทำกันได้แล้วรัฐบาลที่ผ่านๆมามันทำไมไม่ทำให้กูวะ มันเป็นอย่างนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ามาจนกระทั่งถึงวันนี้คุณไปหวังได้ยังไงว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีใครเลือก อย่างน้อยๆเนี่ยนะคะฐานเสียงของเขาที่เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาทั้งที่ท่ามกลางกระแสอะไรต่ออะไรก็เห็นกันอยู่ ก็ยังได้มาเกือบ11 ล้านเสียงไม่ได้ขี้เหร่นะคะ เผอิญเราไปเป็นพรรคอันดับ2เท่านั้นเองในการเลือกตั้งปี66แต่การเลือกตั้งมันก็เหมือนกีฬาค่ะมีแพ้มีชนะค่ะนะคะอยู่แต่ว่าใครเนี่ยนะคะเมื่อชนะขึ้นมาแล้วคุณจะสามารถที่จะ จัดทีมมาบริหารประเทศได้ถ้าคุณจัดทีมไม่ได้คุณก็ต้องส่งต่อให้กับพรรคที่2แค่นั้นเอง แล้วไอ้กระแสที่บอกว่าเลือดไหลจนหมดตัวเลยฉันบอกว่าเลือดมันไหลเนี่ยมันไหลทุกพรรคค่ะ ถ้าสมมุติว่าสื่อจะมาเล่นแต่ว่าเพื่อไทยคนนั้นก็ไหลออกคนนี้ก็จะไปคนนั้นก็จะไม่อยู่ ก็ไปดูพลังประชารัฐสิคะวันนี้แตกจนไม่รู้จะแตกยังไงพูดง่ายๆว่าถ้าลายคือถ้าการแตกของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย สื่อเอามาเล่นเนี่ยนะเล่นได้มันกว่าเพราะพลังประชารัฐไปไม่ได้ไปทีละคนนะคะไปกันเป็นทีมค่ะ ที่ออกไปอยู่กับธรรมนัสนั้นก็ตั้งเท่าไหร่ นะที่ถูกดูดไปอยู่กับพรรคน้ำเงินนั้นก็ไม่ใช่น้อย นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ามันก็ยังจะมีลูกหม้อพรรคเพื่อไทยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะที่เขาต้องไปอยู่กับพลังประชารัฐ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้ว่าเพราะอะไร หลายๆคนเนี่ยมีคดีเขาเอาคดีเนี่ยนะคะมาแบล็กเมย์ ถ้าไม่ไปอยู่กับเขานะคะเขาก็จะ จัดการนู่นนี่นั่นอันนี้เราคงจะรู้กันอยู่นะดิฉันคงไม่ต้องอธิบาย เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยที่ไปยอมซบอยู่กับพรรคลุงเนี่ย ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีกรณีของคดีความนู่นนี่นั่น ถ้าไปอยู่กับเขานะคะซึ่งเขาเป็นรัฐบาลมาตั้ง8 ปี ไปอยู่กับเขาแล้วก็ควรจะมีข้อตกลงกันว่าไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นจนกระทั่งในที่สุดอยู่ไปอยู่มามันเกิดการเลือกตั้งขึ้นอะไรขึ้น มันก็ค่อยๆถ่ายเทกันออกมา ดิฉันบอกว่าถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยนะคะการที่มีคนไหลออกจากพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะจะต้องคือพูดง่ายๆว่าจะต้องตายแน่นอนเลยนะมีพรรคที่ตายก่อนเพื่อไทยค่ะไม่ต้องห่วง นะคะ คุณการ์ตูนบอกว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ยังเลือกเพื่อไทยสองใบหัวใจคือประชาชนขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่แหละค่ะที่อยากได้ยิน และจะบอกว่านะฮะคลิปของดิฉันมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คอมเมนต์อะไรมาเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะถึงหูถึงตานะคะคนในพรรคเพื่อไทยแน่นอน ที่สำคัญที่ฉันอยากจะพูดมากๆเลยวันนี้ก็คือนะคะ กรณีที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนไหลไปอีกคือวันนี้ก็น่าจะชัดเจนนะคะก็คือท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็คงจะหวนกลับมาที่พรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมเพราะว่าลูกชายได้เป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็มีคนพูดทำนองว่า ไหนบอกว่ายกเครื่องสุดท้ายก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมสุดท้ายก็ยังคงเป็นนอมินีให้พรรค ให้กับตระกูลชิน แล้วดิฉันบอกว่าคนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยนี่เขาไม่รู้เหรอ แล้วถ้าพรรคเพื่อไทยไม่มีคนในตระกูลชินวัตรหรือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทักษิณแล้วดิฉันถามว่ามันจะยังมีคนเลือกไหม เพราะถ้าเกิดว่าจะเลือกโดยที่ ไม่ได้ยึดติดกับตัวบุคคลอยากจะเลือกพรรคเลือกพรรคไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้ายังมีความศรัทธานะคะกับนโยบาย กับทักษิณชินวัตรหรือจะกับคุณยิ่งลักษณ์หรือจะกับแพทองธารหรือจะกับท่านเศรษฐาก็แล้วแต่ ทุกคนก็รู้ว่าถ้ายังมีศรัทธาตรงนี้นะคะพรรคเพื่อไทยยังมีตรงนี้ เขาก็เลือก นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่ยึดตัวบุคคลไปเลือกพรรคไหนก็ได้ค่ะ ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าถ้าสมมติว่าจะมีการไหลออกคือเวลาไหลออกไหลออกไปไม่กี่ตัวเอง แต่เวลาไหลกลับมามาเป็นบ้านเลยค่ะมาทั้งบ้านเลยค่ะและเป็นบ้านใหญ่ด้วย ไปคิดได้ยังไงว่าพรรคเพื่อไทยจะสิ้นไร้ไม้ต่อขนาดนั้น พวกคุณไปประมาณกันได้ยังไงว่าถ้าเกิดว่า ทักษิณเนี่ยเข้าไปติดคุกแล้วเนี่ยเพื่อไทยจะต้องตายแน่นอนแพทองธารก็ถูกปลด รัฐบาลก็ไม่ได้เป็นถูกเขากระทำย่ำยีนู่นนี่นั่นซึ่งดิฉันบอกว่าเราก็ไม่ได้เคยโอดครวญนะคะ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตามคำตัดสินและก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเรื่องของกฎหมาย แพทองธารไม่เคยออกมาโวยวายว่าโอ้โหปลดฉันทำไมอะไรฉันทำไม ก็ยอมโดยดุษฎีนี่คือดิฉันบอกว่านี่คือการสร้างบรรทัดฐานให้กับการเมืองไทยด้วยซ้ำไป นะคะลูกสาวทักษิณคนนี้อายุยังไม่ถึง40เลยแล้วเป็นผู้หญิงด้วยแล้วยังไม่เคยนะที่จะเข้ามาสู่การเมืองอย่างเต็มตัว แล้วก็เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะได้เพียงไม่คือดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้ว่าระยะเวลาขนาดนี้เนี่ยนะคะถ้าไม่ถูกบ่มเพาะกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้นะคะ แต่ทำไมคนเนี้ย ดิฉันให้มองดูภาวะผู้นำนะคะแล้วก็ความเด็ดขาดความ มีจุดยืนแล้วก็ความมั่นคงทางอารมณ์แพทองธารไม่แพ้ใคร นะคะ คิดดูนะคะว่าถูกกระทำสารพัด ในวันที่มีการถูกปลดเนี่ยนะคะตัวเองก็ยังแถลงออกมาให้กับคือออกมาแถลงได้ด้วย แล้วจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะในตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย ก็ทำหน้าที่อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเลือกเพื่อไทย ยกเครื่องภาษาอะไรยกไปก็ยังได้ตระกูลชินนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเขาต้องการ ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าตราบใดที่เรายังคงรู้ว่าพรรคเพื่อไทยร้อยรัดอยู่กับตระกูลชินวัตรแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีใครเลือกค่ะ ยกเว้นแต่วันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าพรรคนี้ไม่ใช่ของตระกูลชินและเป็นพรรคของใครก็ไม่รู้นั่นแหละค่ะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งดิฉันบอกว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้ นะแต่ณวันนี้นะดิฉันเชื่อว่า พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่มีทางแล้วค่ะนะคะ ดิฉันบอกว่าไม่มีทางที่จะแพ้ถึงแม้ว่าจะไม่แลนสไลด์แต่ก็ไม่แพ้ใครแน่นอน บ้านใหญ่เนี่ยนะคะสำคัญยังไง ดิฉันเคยไปพูดคุยนะคะกับนักการเมืองที่เขาเป็นบ้านใหญ่ แล้วก็เป็นบ้านใหญ่ที่พูดง่ายๆว่าเป็นมานานแล้ว การเป็นบ้านใหญ่ไม่ใช่ง่ายๆมีการพูดคุยกันว่าตอนนี้กระแสโจมตีบ้านใหญ่นะคะว่ามีการสืบทอดให้คนนั้นคนนี้นู่นนี่นั่น ก็ทำให้ตรงนี้นะคะมีพรรคการเมืองบางพรรคซึ่งตัวเองไม่มีบ้านใหญ่ไง ถ้าตัวเองมีบ้านใหญ่ก็จะไม่พูดมากแบบนี้เผอิญตัวเองไม่มีบ้านใหญ่เพราะเพิ่งก่อตั้งพรรคมาได้ไม่เท่าไหร่ก็โดนนู่นโดนนี่นะคะใหญ่ไม่ได้สักที ก็เลยมาฟาดทำให้คนเห็นว่าการเป็นบ้านใหญ่นั้นใช้อิทธิพลนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นในทางการเมืองการค้าเศรษฐกิจสังคมนะคะหรือคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณไม่ใหญ่เนี่ยคุณจะอยู่ได้ยังไง แต่ในความใหญ่ของคุณนั้นมันต้องเต็มไปด้วยความ คือพูดง่ายว่าต้องมีความยุติธรรมต้องมีศีลธรรมต้องมีอะไรทุกอย่าง มันไม่ใช่ใหญ่โตแบบเป็นนักเลงโตแบบนั้น การที่คุณจะเป็นบ้านใหญ่ไม่ได้เป็นได้ง่ายๆนะคะ บ้านใหญ่คือบ้านที่ประชาชน หรือพี่น้องที่บ้านนั้นๆเนี่ยนะที่ตรงนั้นเนี่ยเขายกย่องเขายอมรับให้คุณเป็นบ้านใหญ่ทำไมถึงเป็นบ้านใหญ่ได้ เพราะคุณดูแลประชาชนคุณเข้าถึงคุณทำให้ประชาชนรู้นะฮะว่าคุณเป็นใครมาจากไหนและคุณจะมาทำอะไรให้กับชาวบ้านแถวนั้น การจะเป็นบ้านใหญ่ไม่ใช่อยู่ดีๆก็มาบอกว่ากูเนี่ยบ้านใหญ่ นะคะดังนั้นดิฉันถึงได้พูดไงคะว่า คุณบอกว่าปปช. เรื่องที่ปปช.เนี่ยนะคะกำลังพิจารณาที่จะดำเนินคดี เศรษฐาแล้วก็ มันไม่ได้โดนแค่เศรษฐาคนเดียวค่ะในครม.เนี่ยน่าจะโดนหลายคนแต่สื่อเล่นที่เศรษฐาคนเดียวเศรษฐาระทึกนะคะเศรษฐาอกสั่นขวัญแขวนเพราะจะถูกประเด็นโยกงบไปนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าเขาจะมาอกสั่นขวัญแขวนทำไมคะ วันนี้นะคะเศรษฐาเนี่ยก็พูดง่ายๆว่ามีเกราะคุ้มกันนะคะมีภูมิคุ้มกันตั้งแต่โดนผิดจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรงไปแล้วไม่มีอะไรหรอกค่ะที่คนเราเนี่ยจะรู้สึกแบบขมขื่นหรือรู้สึกแบบ นะคะ รู้สึกผิดหวังรู้สึกอะไรมากเท่ากับที่มีคนมาชี้หน้าว่าตัวเองเนี่ยไม่มีจริยธรรมแล้วแถมร้ายแรงด้วยทั้งที่ไม่ได้ไปฆ่าใครแค่ไปตั้งคนคนหนึ่งนะคะซึ่งดิฉันบอกว่าวันนี้เคสแบบเดียวกันเนี่ยระหว่างอนุทินกับวรภัคสื่อแม่งไม่พูดถึงเลย สื่อวันนี้นะคะดิฉันพูดได้เลยค่ะว่าทุกคน ที่มีใจเป็นธรรม จะมองสื่อเป็นอะไรคะ สื่อคือศัตรู ของการพัฒนาประเทศใช่หรือไม่ล่ะ วันนี้เราเห็นสื่อที่เป็นหลายสำนัก เป็นความหวังของประชาชน เราควรจะเห็นสื่อไปเชิญคนที่มีความรู้ความสามารถเช่นคนที่จะพูดเรื่องของเศรษฐกิจหรือการคลังก็ควรจะเป็นคนที่ทำงานตรงนั้นแล้วก็คร่ำหวอดกับตรงนั้นนะคะมีสถิติมีหลักวิชาการมีข้อมูลมีตัวเลขออกมาพูดไม่ใช่ไปเชิญเจ้าแม่เงินกู้แถมเถื่อนด้วย และก่อนหน้านั้นก็เคยมีคดีเคยโดนจับเคยร้องเรียนเคยอะไรแต่คนเหล่านี้คนอย่างนี้กลับขึ้นมานะคะลอยหน้าลอยตาแล้วสื่อให้ความสำคัญ นั่นมันก็บอกถึงมาตรฐานของสื่อนั้นๆด้วยค่ะว่าคุณดูถูกประชาชนดิฉันไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะคะ แต่ดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงให้พื้นที่กับคนเหล่านี้ มาชี้นำสังคมอ่ะ ถ้าเขาบอกว่าคนไหนดีคือคนนั้นต้องดีเหรอฮะ ถ้าเขาการันตีว่าเฮ้ยคนนี้ฉันคุกคีกับเขาฉันรู้ว่าเขาดีแล้วคนคนนั้นต้องดีเหรอฮะคนจะดีไม่ดีมันไม่ได้กำหนดกันที่การกระทำหรือนะคะใช้กฎหมายในการมาตัดสินเหรอให้เจ้าแม่เงินกู้คนหนึ่งมาตัดสินก็ได้เหรอคะว่าคนนั้นชั่วคนนี้ดี